วันนี้ก็หมอนัดอีกแล้วได้ไปอีกแล้วโรงพยาบาลเนี่ยก็จะนัดทุกเดือนทุกเดือนโอ้ยค่อยละขี้เกียจไปเดโรงพยาบาลนี่ขึ้นรถปุ๊บก็คือง่วงเลยออสการ์ในหาวตลอดทางนะเนี่ยตั้งแต่บ้านไปไปหาโรงพยาบาลก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะไปกลับก็ประมาณ
หมอ
เจ็ดแปด กิโลนี่นี้ก็อากาศดีดีเหมือนฝนจะตกในฟ้าครึ้มมาอีกแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าอยุธยานี่ฝนตกยากมากที่อื่นไม่รู้ว่าฝนตกเยอะหรือเปล่าแต่อยู่ตำบลสามเรือนนี่โอ้โหฝนตกยากมากทุกคนนานๆได้ออกมาข้างนอกอากาศก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากดูทำหน้าทำตาทุกคนเลยก็แฟนไม่ว่างก็เลยให้น้องที่ออฟฟิศพามาโรงพยาบาลนะวันนี้ก็ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วล่ะไปหาหมอที่นึงก็ใช้ตังค์เยอะไปก็ทำประกันสังคมอยู่นะทุกคนแต่ว่าไม่เคยใช้เลยอะถ้าใช้ประกันสังคมก็จะรอนานหน่อยเพราะว่าคนเยอะมากก็คือพาลูกมาด้วยเพราะลูกยังเด็กอยู่มันก็รอนานไม่ได้เนาะและแล้วก็ถึงแล้วโรงพยาบาลทุกคนเอ้ยโรงพยาบาลนี่คือโรงพยาบาลประจำนะทุกคนออสการ์ก็คือคลอดที่โรงพยาบาลราชธานีนี่แหละวัคซีนออสการ์ก็ฉีดที่โรงพยาบาลราชธานีแหละคือดีแฮงทุกคนฉีดวัคซีนเสริมหรือวัคซีนตัวหลักอะไรก็ไม่เคยมีไข้เลยนะออสการ์มาถึงโรงพยาบาลแทนที่จะไปนั่งรอหมอไม่นะทุกคนนู่นเดินไปหยิบน้ำ
วัน แต่ วันนี้ เนี่ย อีกอย่าง ฉีด คือ พอ ออสการ์
ก็คือมักแฮงตู้เย็นไอ้น้อยเนี่ยทุกคนมาเท่าใดเนี่ยไม่ได้เปิดกินตลอดเลย
จากนั้น
หมอเพิ่นก็ไปให้ชั่งน้ำหนักพุ่นนะน้ำหนักค่อยห้าสิบเอ็ดพุ่นนะโอ้ยจะเป็นตุย
ระหว่าง
นั่งรอหมอเรียกออสการ์นี่ก็คือยุกยิกยุกยิกหายก็จับบูเขาดงทุกคนก็จะแวะซื้อของกินหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวออสการ์จะหิวข้าวซูชิร้านนี้ก็คือทำอร่อยมากนะทุกคนบางร้านนี่ข้าวมันจะแฉะเนาะแต่ละว่าร้านเนี้ยโอ้โหอร่อยจริงๆทุกคนก็จะแวะแมคโครแป๊บนึงเพราะว่าจะไปซื้อปลาแซลมอนให้ออสการ์เพราะว่าอยากมาซื้อหลายวันแล้วแหละแต่ว่าคนพามาก็ไม่ว่างสักทีและนี่ก็เป็นทางผ่านกลับบ้านด้วยก็เลยบอกให้น้องแวะแป๊บนึงอีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาด้วยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โหคนเยอะมากพอเข้ามาถึงแมคโครเนี่ยออสการ์ก็คือไม่ยอมนั่งเลยรถเข็นเนี่ยเขาบอกจะเข็นเองครับแม่กว่าจะซื้อของเสร็จทุกคนเอ้ยหัวจะปวดนิดนึงหลังจากเดินมาได้สักพักก็มาเจอของโปรดทุกคนออสการ์บอกขอชิมได้ไหมครับแม่มันก็น่ากินมากทุกคนอื้อหือกรอบนอกนุ่มในเนาะแต่ว่ามันก็แพงเนาะทุกคนเนาะโลตั้งแปดร้อยกว่าจากนั้นเราก็มาซื้อปลาแซลมอนกันดีกว่าทุกคนปลาแซลมอนก็คือสดมากเนี่ยมีครึ่งตัวแล้วก็มีเป็นตัวก็มีนะทุกคนบางคนที่ชอบกินปลาแซลมอนดิบนะทุกคนเนาะเอาไปตำส้มตำน่าจะอร่อยเนาะว่าไปกินปลาแซลมอนดิบไม่เป็นนะทุกคนลองมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไปไม่รอดนะทุกคนเขากินเป็นเขาก็บอกมันอร่อยและมันมันๆนะทุกคนแต่ว่าไปก็ลองหลายครั้งแล้วแต่มันก็ไม่ได้ทุกคนปลาแซลมอนไปก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็จะแช่ช่องฟรีซไว้ให้ลูกไปกินหลายวันแซลมอนนี่ก็คือเป็นของโปรดของออสการ์เลยนะ
ขากลับ ชู วันไหน
แม่ผัดปลาแซลมอนเนี่ยออสการ์ก็คือชอบมากไปก็จะหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นอย่างเงี้ยเลยทุกคนวันไหนเราจะมาผัดเราค่อยเอาก้างออกก็ได้เพราะว่าปลาแซลมอนไม่ค่อยมีก้างเยอะเท่าไหร่เนาะหลังจากหั่นเสร็จแล้วก็จะไปเตรียมใส่ถุงกันเลยปลาแซลมอนครึ่งตัวก็คือได้เยอะอยู่นะทุกคนปลาแซลมอนครึ่งตัวมาหั่นแล้วก็ใส่ถุงก็ได้ประมาณสิบถุงสิบถุงก็กินได้ประมาณสิบวันนะทุกคนเพราะว่าออสการ์กินคนเดียวเนาะคือมันแพงอะเนาะทุกคนเนาะให้ลูกกินคนเดียวก็พอแล้วเนาะพูดเล่นนะทุกคนเนาะเรื่องของเรื่องแม่ไม่ชอบกินปลาแซลมอนนะรสชาติมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อะทุกคนโปรดแม่ก็คือแกงหน่อไม้ส้มตำซุปพอกซุปผักตำจอกตำเจียวแปลงจันได้
เพราะว่า